สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Metalworking Update นะคะ ในช่วงลองของนะคะ ซึ่งโจทย์ของเราในวันนี้นะคะ ก็คือการสแกนงาน สาม มิติของชิ้นงานขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็ทำการวัด inspection ในรายการผลิตเลยนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยค่ะ ขอแนะนำน้องอันนะคะ Application Engineer ของเราในวันนี้นะคะอ่ะน้องอันคะ จากโจทย์ที่พี่เฟิร์นกล่าวไปก่อนหน้านี้ค่ะ part ที่พี่เฟิร์นเอามาเป็นลองของในวันนี้ค่ะ ก็คือประตูรถยนต์ค่ะ น้องอันคิดว่าเราจะใช้เครื่องหรือว่าฟังก์ชันอะไรในการสแกนงานชิ้นนี้คะ
ค่ะ ก็เนื่องจากชิ้นงานในวันนี้นะคะ มีขนาดใหญ่
ค่ะ
แล้วก็ต้องการที่จะ inspection ในรายการผลิตด้วย
ค่ะ ใช่
วันนี้ก็เลยจะขอแนะนำตัว T-SCAN hawk ทู นะคะ ตัว T-SCAN hawk ทู เนี้ยก็คือจะมี Satellite Mode นะคะ ในการใช้สแกนชิ้นงานขนาดใหญ่ค่ะ ก่อนอื่นขอแนะนำตัวช่วยอีกหนึ่งตัวนะคะ ก็คือ Scale Bar ค่ะ
ค่ะ
วันนี้เราจะใช้ Scale Bar เป็นตัวช่วยนะคะทำไมถึงต้อง Scale Bar ด้วยปกติเนี่ยในการสแกน part ชิ้นใหญ่ใช่ไหมคะ ในโหมดปกติเนี่ยที่ไม่ใช่
ค่ะ
Satellite Mode เนี่ยเราจะได้ accuracy ก็คือแบบไม่ดี
ใช่
แต่ว่าวันนี้เราจะใช้ตัวช่วยเนี้ยเพื่อเพิ่ม accuracy ของมันค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ
ชิ้นงานของเราเนี่ยจะได้มีความละเอียดมากขึ้น
ได้ค่ะ
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปลองกันเลยไหมคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ อันนี้เราก็เข้ามาอยู่ในส่วนของการสแกนแล้วนะคะ
ค่ะ
คือเริ่มแรกเนี่ยเราก็จะเอ่อเลือกโหมดก่อนนะคะ ไปที่ Satellite Mode เลยค่ะ หลังจากนั้นเราจะเลือกอุณหภูมิ หลังจากนั้นเราจะเริ่มสแกนเก็บ reference point ของตัว scale bar นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเก็บตัว reference point รอบชิ้นงานนะคะค่ะ เมื่อกี้เราก็สแกนเก็บ reference ชิ้นงานไปแล้วนะคะ
ค่ะ
ขั้นตอนต่อมาก็คือการเก็บพื้นผิวของชิ้นงานนะคะ
ค่ะแล้วถ้าจะเก็บเฉพาะด้านข้างเพื่อวัด distance ได้ไหมคะ
อ๋อได้ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเก็บเฉพาะด้านข้าง เราก็สแกนแค่ด้านข้างเลยค่ะ
ค่ะ
ง่ายมาก
ค่ะ อ่า แค่นี้เหรอคะน้องอัน
ใช่ค่ะ เราเราต้องการจะ inspection ตรงไหนนะคะ เราก็แค่สแกนตรงจุดที่เราต้องการแค่นั้น
อันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
เอ่อหลังจากนี้เราก็จะแปลงไฟล์นี้ไปเป็นไฟล์ mesh เพื่อเข้าสู่กระบวนการ
ค่ะ
inspection ต่อไปค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ต่อมานะคะ เป็นขั้นตอนของการ inspection นะคะ วัด distance ของชิ้นงาน เราจะเริ่มต้นจากการสร้าง plane ทั้งสองด้านของชิ้นงานนะคะหลังจากนั้นเลือกคำสั่ง distance เพื่อวัดขนาด ค่าที่เราต้องการก็จะขึ้นมาปรากฏให้เห็นดังภาพเลยค่ะ
จากตัวอย่างที่เราได้ inspection ให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วค่ะว่าเครื่อง T-SCAN hawk ทู ของเรานะคะ สามารถใช้งานง่ายค่ะ แล้วก็สะดวกรวดเร็วในการสแกนนะคะ ซึ่งตอบโจทย์ในวันนี้ของเราค่ะ ก็คือสามารถสแกนงานชิ้นใหญ่นะคะ แล้วก็ inspection ในรายการผลิตได้ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะเฟิร์นนะคะ แล้วก็น้องอันนะคะ ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการ Metalworking Update นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือนในทุกช่องทางออนไลน์ของพวกเราด้วยนะครับ เพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารรวมถึงสาระดีๆจากทางพวกเราครับ